สวัสดีครับ มาพบกับเซลเต้ยโปรแรงอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีรถสวยๆมาฝากอีกเช่นเคยครับ อ่าดูนะครับ เป็น Rocco นะครับ หรือแต่ก่อนก็เรียกเป็น ที อาร์ ดี นะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็น Rocco แล้วนะครับ อันนี้เครื่อง สองจุดสี่ นะครับ สีดำนะครับ กล้องอาจจะเป็นสีแบบเทาๆนะครับ แต่นี่สีดำนะครับ นะครับ ดูโดยรวมๆนะครับ ข้างนอกแม็กเมิกนะครับ สีดำนะครับ อ่านี่ครับ โอ้ แม็กนะครับ จริงๆก็ดีไซน์มาได้สวยงามนะครับผม แบบยางนะครับ เห็นชัดไหมสองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ อ่าด้านหลังนะครับ มีมาพร้อมเซ็นเซอร์ให้สี่จุดนะครับ กล้องหลังแบบ built-in นะครับ ติดกับฝากระโปรงท้ายมาเลยนะครับ แล้วตอนนี้เป็นช่วยผ่อนช่วยผ่อนแรงนะครับ ถ้ามีตัวช่วยผ่อนแรงเนี่ยสังเกตจะมีเหล็กขึ้นมาตรงนี้นะครับ ปกติจะไม่มีเหล็กนะ นะครับ เห็นไหมครับ ก็พูดง่ายว่าใช้มือเดียวนะครับ เนี่ย เห็นอันนิ้วเดียวเดี๋ยวเนี่ยนะครับ ขึ้นมาง่ายๆ นี่ครับ ผ่อนแรงเบามากครับฝากระโปรงเบามาก อ่านี่ครับภายนอกนะครับ ดูด้านด้านขวากันบ้าง อ่านี่ครับ อ่าเรามาถึงภายในกันบ้างแล้วกันนะครับ จริงๆตัวนี้ก็ เป็นรุ่นที่น่าใช้รุ่นหนึ่งนะครับ อ่าเห็นไหมครับข้างในก็สวยนะครับ หลังคาสีดำ อ่าเห็นไหมครับ เบาะคู่หน้าเนี่ยเป็นไฟฟ้าแค่ข้างหน้าข้างขวานะครับ นะครับไฟฟ้านะส่วนฝั่งตรงนู้นน่ะยังเป็นอัตโนมืออยู่นะครับ แอร์แอร์ก็ให้เป็นอัตโนมัติมาแล้ว เกียร์นะครับ มี cruise control ให้นะครับ มีเรดาร์ปัดน้ำฝนนะครับแต่ไม่ใช่กล้องนะ นะครับอ่าไหนๆตรงเนี้ยปกติมันจะเป็นสีเงินเงินอันนี้เป็นสีดำดำ ดำดำเงาเงาวิงวิงว้าวนะครับตรงนี้ก็เหมือนกันตรงนี้ก็เป็นสีเงินเงินนะครับ อ่า Rocco จะเปลี่ยนใหม่เลยครับสีดำนะครับตรงนี้สีดำ ไฟ ไฮโซจัดครับตัวนี้ไฟนะครับ มีไฟให้ตรงประตูแผงประตูนะครับ อ่าดูภายภายในของข้างหน้านะครับ มาดูข้างหลังกันบ้าง ครับ ข้างหลังก็จะมีแอร์ให้แอร์ตรงกลางนะครับ อันนี้ช่องไว้แขวนของนิดหน่อยนะครับแต่แขวนก็ระวังบังข้างหลังแล้วกันนะครับ แขวนได้ ขับได้ก็ไม่ว่ากันนะครับ เบาะเป็นเบาะหนัง เบาะหนังทั้งคันนะครับข้างหน้าข้างหลังเลยเบาะดำได้ได้สีขาวนะครับ ค่อนข้างกว้างนะครับมีมือจับให้ทั้งสี่ทั้งสี่ประตูเลย ข้างหน้าก็มีไหมครับ ข้างหลังก็มีทั้งสองฝั่ง ถ้าสนใจยังไงก็ทักมาดูกันนะครับผม อ่ามาทักมาทายกันได้ในเพจถ้ามีคำถามอะไรก็บอกมาสงสัยตรงไหนก็ถามได้นะครับ ผมอยู่โชว์รูมโตโยต้าอยุธยานะครับ อยู่ข้างๆโลตัสเลย ติดเส้นสายเอเชีย มาทักมาทายกันได้ครับ ถ้ามีรถรุ่นไหนที่ สวยๆเดี๋ยวผม มาถ่ายคลิปวิดีโอให้ดูใหม่นะครับ บรรยากาศภายในโชว์รูมนะครับ วันนี้ขอตัวก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ